แม่นมากไม้ตะเคียนวัดท่าไม้ ล่าสุดเข้า 95 2 ตัวนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมคนอินดี้ 2021 นะครับ วันนี้เราจะมาตามเลขเด็ดวัดหน้าไม้กันต่อนะครับ ซึ่งเมื่องวดที่แล้วก็ให้ถูกที่ 2 ตัวล่างนะครับ 95 หรือ 59 นะครับ ท่านใดไม่เชื่อก็ไปชมคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ซึ่งงวดนี้เราก็มาตามกันต่อครับ นี่ครับตามที่วงเอาไว้นะครับ เท่าที่ผมเห็นคือ 302 นะครับ แล้วแต่ท่านใดจะเห็นเลขต่างกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ตามที่ผมเห็นผมก็เห็นเป็น 302 นะครับ หรือ 2 ตัวก็ 03 30 23 หรือ 32 นะครับ มาครับเพื่อนๆ มาชมกันต่อครับ นี่ครับชุดที่ 2 ตามที่ผมเห็นที่ผมวงเอาไว้นะครับ ก็จะเป็น 508 นะครับ เล่น 8558 ก็ได้ 8008 ก็ได้นะครับ 5005 ก็ได้นะครับ ก็ตามที่ผมวงและได้ลงไว้ให้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็พอเป็นแนวทางนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เห็นเลขก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ บอกกันบ้าง เผื่อว่าเราจะมีดวงมีบุญร่วมกันนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมคนอินดี้ 2021 นะครับ ขอบคุณครับ